สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับผมที่ปรึกษาการขายรถบริษัท Isuzu Auto Center จำกัดสาขาสุขาภิบาลสามเด็กบ้านมาครับ รีวิวรถคันแรกของโชว์รูมครับ All New Isuzu Mu-X Originality Redefine รุ่นนี้ก็คือรุ่น หนึ่งจุดเก้า Active นะครับผมก็คือรุ่นเริ่มต้นของ Mu-X All New ของเรานั่นเองครับผมราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในรถกันว่ารุ่นนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผม หลักๆเลยนะครับผมที่เปลี่ยนแปลงก็คือเป็นกระจังหน้าที่เราดีไซน์ใหม่มาล่าสุดนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ภายนอกเหมือนกับตัวท็อปเลย แต่ต่างกันตรงออปชั่นต่างๆนิดๆหน่อยๆครับผมเรามาดูภายในกันนะครับข้างๆรถนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ลูกค้าซื้อรถล้านต้นๆแต่ได้ออปชั่นความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเลยอีซูซุเราเน้นความปลอดภัยเป็นหลักครับเชิญชมข้างในครับ นี่เลย บอกเลยว่ารถเพิ่งมาถึงโชว์รูมเมื่อกี้นะครับผมอ่ะมาให้ดูกันตรงๆตรงนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คืออ่าหน้าจอตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นอ่าเครื่องเล่นอ่าวิทยุนะครับผม และก็ที่สำคัญก็คือตรงนี้บอกเลยว่าภายในสวยงามมากๆเลยครับผม นี่เราพาดูรอบคันกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับอะไรบ้างที่หายไป อ่าหลักๆเลยที่เห็นก็คือไม่มีทีวี tuner อ่านะครับปกติรุ่นนี้จะไม่มีทีวี tuner แล้วเนาะก็จะเป็นแบบโปร่งๆแบบนี้เพื่อความปลอดภัยและแอร์เหมือนเดิมครับผมสำหรับเป็นแอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับผมในรุ่นของตัวท็อปจะเป็นเบาะหนังเนาะสำหรับตัวนี้เบาะผ้าและที่สำคัญก็คือเบาะยังสามารถพับได้เหมือนเดิม อ่าพับได้เหมือนเดิมและสำหรับที่นั่งตอนหลังเราจะมีการปรับเอนได้นะครับอ่า สำหรับที่วางแก้วก็คือเกือบสิบสองจุดเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่นวางแก้ว สวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับรุ่น Mu-X All New นะครับผมก็คือสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์นะครับเป็นรถ พี พี วี เนาะ ก็ สำหรับที่แตกต่างกันก็คือเรื่องระบบไฟฟ้าสำหรับที่นั่งคนขับนะครับเรายังเป็นแมนนวล ก็คือใช้มือนะครับผมสำหรับรุ่นท็อปก็จะเป็นไฟฟ้าแล้วเนาะมาดูข้างหลังกันครับผมสำหรับไฟท้ายทุกอย่างเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับผมแต่ว่าในการรุ่นการเปิดประตูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโช้คนะครับผมอ่า อ่าแต่โช้คก็คือเปิดได้ปกติสำหรับรุ่นท็อปก็จะเป็นไฟฟ้าเปิดอัตโนมัตินะครับ เบาะข้างหลังนะครับผมลูกค้าสามารถนี่ ลูกค้าสามารถดึงเชือกตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ปล่อย อ่าโอ้โหสะดวกมากมายเลยนะครับเดียว นี่เลย และสำหรับที่นั่งตอนสามลูกค้าสามารถปรับพับเบาะมาได้อีกนิดหนึ่งเพื่อความนั่งสบายมากขึ้นเวลาลูกค้าเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับก็คือมีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นใน All New Isuzu Mu-X ครับในเรื่องของความปลอดภัยบอกเลยว่าให้มาแน่นจัดเต็มเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็คือมีสีนี้สีเดียวเท่านั้นนะครับผมก็ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ All New isuzu Mu-X ของเราทำเรื่องจองทำเรื่องเอกสารไม่นานครับและที่สำคัญก็คือ เรามีดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับผมในการดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน สี่ ปีนะครับผมเรามีแคมเปญดีๆมากมายเลยลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่ออาร์มมาได้สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีคนในครอบครัวใช้รถอีซูซุสามารถนำสำเนาเป็นส่วนลดได้ หนึ่งหมื่น บาทครับ และก็สามารถทดลองขับได้ที่โชว์รูมเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่ออาร์มมาได้นะครับสำหรับวันนี้อาร์มจบรีวิวเท่านี้ครับสวัสดีครับ